กองไหนว่าพีคแล้วเนี่ย สปอยกันเอาไว้เลยครับมา5ใบ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของอะไรบางอย่างที่อยู่ๆมันก็จะเกิดขึ้นน่ะ อยู่ๆคุณก็จะเกิดภาวะที่ ลดละเลิกได้อย่างไม่น่าเชื่อ นะครับ เฮงจริงนะคือต้องบอกก่อนเช่น เคยคิดว่าจะลดละเลิกบางสิ่งนะครับเลิกสูบเลิกดื่มเลิกรับทานอะไรบางอย่างเพื่อความเจริญ จะทำได้นะ จะทำได้อยู่ดีๆก็ทำได้อะ